เพราะว่าตอนนี้ยโสธรเพิ่นได้มีการประกาศสงครามนะคะกับฝุ่นควันหรือว่า PM สองจุดห้า เปิดปฏิบัติการค่ำเขื่อนแก้วยุคใหม่ไถปันแท่นการเผา ปุ๋ยเต็มหน้าฝ่าสดใสค่ะ นายชันชัยสอนศรีวิชัยค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเพิ่นเป็นประธาน ในการเปิดกิจกรรมรณรงค์ค่ำเขื่อนแก้วยุคใหม่ไถปันแท่นเผา ปุ๋ยเต็มหน้าฝ่าสดใส ภายใต้แนวคิดค่ำเขื่อนแก้ว ปันกลบลดมลพิษ โดยมีพจอนะคะอนุสิทธิ์บัวหงค่ะนายอำเภอคำเขื่อนแก้ว พร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชนและเกษตรกรในพื้นที่ เข้าร่วมงานอย่างพร้อมเพรียงกันเพื่อแสดงพลังความร่วมมือในการหยุดเผาตอซัง โดยอำเภอคำเขื่อนแก้วค่ะมีพื้นที่ปลูกข้าวสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบสอง ไร่จึงมักประสบปัญหาในเรื่องของวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร หลังฤดูการเก็บเกี่ยวจำนวนหลายโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มีสถิติจุดฮอตสปอตนะคะ สูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า จุด ซึ่งมากที่สุดในจังหวัดยโสธร โดยด้วยความมุ่งมั่นค่ะในการแก้ปัญหาผ่านโมเดล เคาะประตูบ้านต้านวิกฤต และก็การรณรงค์อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ปีนี้ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่สถานการณ์ดีขึ้น จุดความร้อนลดลงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จุด เหลือพื้นที่ร่องรอยการเผาไหม้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาถือเป็นความสำเร็จค่ะในการลดพื้นที่เผาไหม้ได้อย่างมีนัยสำคัญ และเพื่อให้การแก้ไขปัญหาเป็นไปอย่างยั่งยืน โดยในงานนี้ก็มีการสาธิตนะคะ การจัดการแปลงเกษตรแบบครบวงจร ที่ผสมผสานเทคโนโลยีและภูมิปัญญาชาวบ้านบ่ว่าสิเป็นการนำนวัตกรรมโดรนเพื่อการเกษตรมาใส่ โดยสาธิตบินเพื่อฉีดพ่นสารชีวภาพ การสาธิตการปั่นและกลบตอซังข้าวด้วยเครื่องจักรกลการเกษตรเพื่อย่อยสลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์แทนการเผาทำลาย นอกจากนี้ยังมีพันธสัญญาค่ะ ค่ำเขื่อนแก้วบ่อเผา ที่ได้ร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลงหรือว่า เอ็ม โอ ยู เพื่อประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันในการหยุดเผา ก่อนที่จะเฮ็ดพิธีส่งมอบน้ำหมักชีวภาพ และเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวให้กับโตแทนหมู่บ้านค่ะ กว่า สิบห้า หมู่บ้านนำกัน เพื่อส่งเสริมอาชีพและก็สร้างความมั่นคงทางอาหาร หลังฤดูเฮ็ดนาให้แต่ละชุมชนนั่นเองค่ะ